จะยิงแอดใช้บัตรเครดิตใบไหนดี บัตรเครดิตเกือบจะทุกใบไม่ให้แต้มแล้วเวลายิงแอดลองดูว่าบัตรใบไหนที่เราชอบหรือว่าเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเรานะสามารถที่จะเลือกใช้ได้
สนับสนุนโดย คัดจมูกคิดถึงนาซอนสเปรย์กล่องสีเขียวแดง มีตัวยานาฟาโซลินไฮโดรคลอไรด์สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไป
สวัสดีครับกลับมาพบกับ Channel Big Ariya อีกแล้วนะครับ ช่วงนี้นะครับก็จะมีคำถามถามกันเข้ามาเยอะมากนะครับว่าจะยิงแอดเนี่ยใช้บัตรเครดิตใบไหนดีนะครับเพราะว่าบัตรเครดิตเกือบจะทุกใบในเมืองไทยเนี่ยก็คือตอนนี้ไม่ให้แต้มแล้วเวลายิงแอด Facebook Google ไอ จี TikTok อะไรเงี้ยนะครับวันนี้นะครับผมก็เลยจะมาทำคลิปสรุปให้นะครับว่าเปิดปี สองพันยี่สิบสี่ มาเนี่ยนะครับเราควรจะเลือกใช้บัตรเครดิตใบไหนที่ยิงแอดแล้วยังได้แต้มอยู่ แล้ววันนี้นะครับผมจะขอแบ่งเป็นทั้งหมด สาม ค่ายใหญ่ๆแล้วกันนะครับผมที่ยังให้แต้มกับการรูดยิงแอดอยู่นะครับค่ายแรกนะครับก็คงหนีไม่พ้นนะครับ Amex นะครับผม Amex นะครับก็จะแบ่งเป็น สอง บัตรนะครับตัวนี้นะครับ Amex Platinum นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ Amex Platinum การบินไทยนะครับตัว Amex Platinum เนี่ยนะครับก็จะเหมาะนะครับกับคนที่รูดเสร็จแล้วเอาแต้มเนี่ยไปแลกเป็นไมล์นะครับซึ่ง Amex Platinum เนี่ยจะแลกได้ถึง แปด สายการบินนะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะครับแล้วก็ถ้าเป็น Amex Platinum การบินไทยเนี่ยมันจะแลกได้เฉพาะการบินไทยอย่างเดียว ทีนี้เดี๋ยวขอพูดถึงตัว Amex Platinum ก่อนละกันนะครับโดยที่ Amex Platinum นะครับจะมีค่าธรรมเนียมรายปีนะครับอยู่ที่ สี่หมื่น บาทครับแล้วก็เวลารูดเนี่ยนะครับยี่สิบห้า บาทเท่ากับ หนึ่ง แต้มนะครับแล้วเวลาที่เราจะไปแลกไมล์เนี่ยก็คือ หนึ่งจุดห้า แต้มเท่ากับ หนึ่ง ไมล์นะครับความหมายก็คือ สามสิบเจ็ดบาทห้าสิบ สตางค์นะครับต่อไมล์นะครับแต่ว่าถึงแม้ไมล์จะแพงหน่อยนะครับแต่ว่ามีข้อดีนะครับก็คือสามารถแลกได้สูงถึง แปด สายการบินครับผมและนอกเหนือจากนั้นนะครับตัว Amex Platinum นะครับก็ยังมี benefit อื่นๆ ให้อีกเยอะเลยนะครับเช่นนะครับ Mandarin Oriental นะครับหนึ่งคืนนะครับให้ไปนอนพักกันฟรีๆเลยนะครับมีพวก Dining Credit นะครับอีก หมื่นสี่พัน บาทนะครับต่อปีใช้ในเมืองไทยได้ เจ็ดพัน ใช้เมืองนอกได้ เจ็ดพัน และนอกเหนือจากนั้นนะครับก็ยังมีตัวโปรแกรมนะครับ Platinum one for one นะครับเช่นโรงแรม หนึ่งแถมหนึ่งนะครับบุฟเฟ่โรงแรมนะครับหนึ่งแถมหนึ่งนะครับในเครือที่ที่เขามีจัดไปให้นะครับแล้วก็จะมีตัว Afternoon Tea นะครับกับตัวสปานะครับที่เป็นมาสองจ่ายหนึ่งนะครับพวกนี้ก็จะเป็นที่อยู่ในโรงแรมดีๆหรูๆหมดเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะไปใช้บริการในโรงแรมหรูในราคาที่พิเศษครึ่งหนึ่งเลยทีเดียว และนอกเหนือจากนั้นนะครับก็ยังมีตัว Priority Pass นะครับที่สามารถที่จะเข้า lounge ได้ทั่วโลกนะครับแล้วก็ได้ทั้งบัตรหลักแล้วก็บัตรเสริมทุกใบเลยนะครับที่สำคัญที่สุดแล้วผมก็พูดไปทุกคลิปของ Amex เลยนะครับก็คือมีตัวประกันการเดินทางให้นะครับสูงสุดถึง ยี่สิบห้า ล้านโดยที่เราไม่ต้องรูดอะไรผ่านบัตรเขาเลยนะครับเพียงแค่เราถือบัตรเขาเท่านั้นเองนะครับอีกใบหนึ่งของค่าย Amex นะครับก็คือตัว Amex Platinum การบินไทยนะครับจะแลกแต้มได้นะครับเฉพาะการบินไทยเท่านั้นนะครับแล้วก็ค่าธรรมเนียมนะครับก็จะอยู่ที่ สี่พันสองร้อยแปดสิบ บาทต่อปี ตัว Platinum การบินไทยนะครับจะแตกต่างกันนิดนึงนะครับก็คือ ยี่สิบห้า บาทเนี่ยจะได้ หนึ่งจุดห้า แต้มนะครับและเราใช้ หนึ่งจุดแปด แต้มนะครับเพื่อที่จะแลกหนึ่งไมล์นะครับก็คือเท่ากับว่า สามสิบ บาทก็เท่ากับ หนึ่ง ไมล์แล้วนะครับผมแต่ว่าอันนี้จะแลกได้เฉพาะไมล์ของ ที จี เท่านั้น และนอกเหนือจากตัวแต้มนะครับตัว Amex Platinum การบินไทยเนี่ยนะครับก็จะมีพวก Benefit อื่นๆนะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องของตัวการบินไทยโดยเฉพาะนะครับเช่นเรื่องของอัปเกรดนะครับปรับเป็น Gold ให้เร็วขึ้นหรืออะไรแบบนี้นะครับจะมี Benefit อื่นๆอีกหลายอย่างเลยนะครับและค่ายที่สองนะครับที่ผมจะพูดถึงในวันนี้นะครับก็คือค่ายของ กรุงศรีนะครับผมซึ่งบัตรที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้ก็คือกรุงศรีซิกเนเจอร์นั่นเองครับก็คือบัตรกรุงศรีเนี่ยนะครับก็เป็นอีกค่ายหนึ่งนะครับที่ยังให้แต้มกับการรูดยิงแอดอยู่นะครับถือว่าเป็นบัตรที่ใจป้ำมากคือยังให้มาตลอดเลยนะครับผมจริงๆแล้วคือบัตรกรุงศรีทุกใบนะครับก็คือยังรูดและยิงแอดได้ได้แต้มนะครับผมแต่ว่าตัวกรุงศรีซิกเนเจอร์เนี่ยจะเป็นตัวหนึ่งที่ผมใช้อยู่แล้วก็อยากจะมาแนะนำนะครับตัวกรุงศรีซิกเนเจอร์เนี่ยมีค่าธรรมเนียมนะครับ สี่พันสองร้อยแปดสิบ บาทต่อปี โดยที่ฟรีค่าธรรมเนียมในปีแรกครับเวลารูดนะครับตัวกรุงศรีซิกเนเจอร์นะครับก็คือ ยี่สิบห้า บาทนะครับได้หนึ่ง point นะครับผมแล้วก็เวลาแลกไมล์เนี่ยนะครับจะใช้ประมาณ สองถึงสาม point ในการแลกไมล์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ บาทถึง เจ็ดสิบห้า บาทต่อไมล์นะครับแต่ว่ากรุงศรีเนี่ยนะครับมีข้อดีนะครับก็คือแลกได้สูงสุดถึง ห้า สายการบินเลย คือถ้าพูดถึงอัตราการแลกไมล์เนี่ยของกรุงศรีก็อาจจะแพงนิดนึงนะครับแต่ว่าเออถ้าเรารูดยิงแอดเนี่ยเราได้แต้มมาเราอาจจะไปแลกอย่างอื่นก็ได้นะครับอาจจะแลกเป็น cashback หรืออะไรแบบนี้นะครับกรุงศรีเขาก็จะมีแคมเปญอยู่เรื่อยๆนะครับกับร้านอาหารกับห้างสรรพสินค้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอาจจะเอาไปใช้ในด้านนั้นแทนนะครับอาจจะคุ้มกว่า นอกเหนือจากนั้นนะครับก็คือตัวกรุงศรีซิกเนเจอร์เองนะครับก็ยังมี benefit อื่นๆนะครับอย่างเช่นดูหนังที่เซ็นทรัลเอ็มบาซีนะครับได้หนึ่งแถมหนึ่งนะครับอันนี้ผมก็ใช้บ่อยนะครับแล้วก็ก่อนโควิดเนี่ยจะโควต้าค่อนข้างเต็มตลอดนะครับแต่ว่าตั้งแต่หลังโควิดมาเนี่ยโทรไปเมื่อไหร่นะครับก็จองได้ตลอดเลยนะครับยังมีโควต้าเหลือตลอดนะฮะก็ถ้าเกิดใครใช้กรุงศรีซิกเนเจอร์นะครับก็ยังสามารถเอาไปใช้ benefit อื่นๆเหล่านี้ได้นะครับนอกเหนือจากนั้นนะครับก็ยังมีเอาไปรูดน้ำมันได้นะครับตัวกรุงศรีซิกเนเจอร์นะครับเราสามารถรูดที่บางจากนะครับได้ cashback สามเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็สูงสุดนะครับรูดได้ถึง สี่พันแปดร้อย บาทต่อเดือนนะครับก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดใครที่เติมบางจากอยู่แล้วนะครับก็เลือกใช้ใบนี้ก็อาจจะได้ cashback มาเพิ่มด้วย สุดท้ายนะครับก็คือตัวกรุงศรีซิกเนเจอร์เนี่ยนะครับก็มันไม่มี Priority Pass ครับแต่ว่ามันจะมีตัว Dragon Pass แทนนะครับตัวนี้ก็คือจะคล้ายๆกับ Priority Pass ครับแต่ว่าจะเข้าเลาส์ได้น้อยกว่านะครับแต่ว่าก็ค่อนข้างทั่วโลกเหมือนกันนะครับถือว่าเป็นเป็น pass ที่ที่ใหญ่เหมือนกันนะครับแล้วก็อันนี้จะได้สิทธิ์สองครั้งต่อปีนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยรูดนะครับมากกว่า สามแสน บาทต่อปีนะครับอันนี้จะมีเงื่อนไขในการใช้นิดนึงนะครับแต่ว่าก็ถ้าเกิดสมมติว่าเรามีบัตรใบนี้อยู่แล้วแล้วเรารูดยิงแอดเนี่ยผมคิดว่า สามแสน บาทต่อปีเนี่ยส่วนใหญ่ก็น่าจะเกินอยู่แล้วนะครับสำหรับค่ายสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงในวันนี้นะครับก็คือตัวค่ายของ AEON นั่นเองครับซึ่งเป็นค่ายที่หลายๆคนนะครับมองข้ามแล้วก็ไม่ได้นึกถึงเขานะครับ AEON เนี่ยก็เป็นบัตรเครดิตนะครับอีกค่ายหนึ่งนะครับที่ยังใจป้ำนะครับให้แต้มนะครับกับการรูดยิงแอดได้อยู่นะครับผมวันนี้นะครับตัวที่ผมจะมาแนะนำนะครับก็จะเป็นตัว AEON นะครับ Platinum การบินไทยนะครับหรือว่า อาร์ โอ พี Platinum นั่นเองนะครับผมตัวเนี้ยนะครับก็จริงๆเป็นบัตรเครดิตที่ค่าธรรมเนียมแรกเข้าฟรีนะครับแล้วก็ปีแรกฟรีค่าธรรมเนียมนะครับแต่ว่าในปีต่อๆไปเนี่ยจะมีค่าธรรมเนียมอยู่ สามพัน บาทนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเรารูดนะครับเกิน สามแสน บาทนะครับก็จะสามารถที่จะ waive ค่าธรรมเนียมนี้ได้ แล้วก็ตัว AEON อาร์ โอ พี เนี่ยนะครับก็จะแลกได้เฉพาะการบินไทยเท่านั้นนะครับแต่อัตราการแลกถือว่าไม่เลวเลยนะครับก็คือ ยี่สิบ บาทนะครับได้หนึ่งแต้มนะครับแล้วก็หนึ่งแต้มนะครับเท่ากับหนึ่งไมล์หมายความว่าหนึ่งไมล์เพียงแค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเอง ซึ่งตัว AEON Platinum การบินไทยเนี่ยนะครับก็อาจจะไม่ได้มี benefit ของตัวบัตรเนี่ยมากมายเหมือนกับบัตรอื่นๆนะครับแต่ว่าก็มีข้อดีคืออัตราการแลกไมล์เนี่ยค่อนข้างถูกนะครับคือ ยี่สิบ บาทต่อหนึ่งไมล์นะครับแล้วก็มีข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับคือตัว AEON อาร์ โอ พี Platinum เนี่ยนะครับสามารถที่จะเลือกได้นะครับว่าเราจะเอาเป็นบัตรเป็น Visa นะครับหรือว่าเป็นบัตรเป็น เจ ซี บี นะครับ บางคนเนี่ยอาจจะชอบ เจ ซี บี เพราะชอบไปญี่ปุ่นหรือว่าชอบทำกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวกับญี่ปุ่นกินอาหารญี่ปุ่นอะไรเงี้ยนะครับถ้าเกิดเราเลือกตัวที่เป็น เจ ซี บี Platinum เนี่ยเราก็สามารถที่จะไปใช้ benefit ของตัว เจ ซี บี Platinum ได้ด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราเลือก Visa นะครับเราก็จะอยู่ค่ายของฝั่ง Visa นะครับทุกอย่างก็จะคิดตามของฝั่ง Visa นะครับอันนี้เราสามารถเลือกได้นะครับเอาที่เราสะดวกแล้วก็ถนัดหรือว่าชอบ แล้วก็ตัว AEON อาร์ โอ พี Platinum เนี่ยนะครับก็จะมี benefit อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือสามารถที่จะเข้าเลาของการบินไทยได้นะครับ Royal Silk นะครับที่สุวรรณภูมินะครับที่เชียงใหม่แล้วก็ที่ภูเก็ตนะครับเข้าได้มีสิทธิ์ สอง ครั้งต่อปีนะครับผมอันนี้นะครับก็เป็น benefit นะครับของตัว AEON อาร์ โอ พี Platinum ก็โดยสรุปนะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ เปิดปีมานี้นะครับก็ยังมีบัตรเครดิตอยู่อีก สาม ค่ายนะครับที่รูดยิงแอดนะครับแล้วก็ยังจะได้แต้มอยู่นะครับอันแรกเลยนะครับคือค่ายของ Amex นะครับก็จะมีตัว Amex Platinum กับ Amex Platinum การบินไทยนะครับที่ผมจะแนะนำนะครับค่ายที่สองนะครับคือจะเป็นค่ายของกรุงศรีนะครับก็ตัวที่ผมแนะนำหรือผมใช้อยู่นะครับก็จะเป็นตัวกรุงศรี Signature นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับจะเป็นค่ายของ AEON นะครับตัวที่ผมแนะนำก็จะเป็นตัว AEON อาร์ โอ พี นะครับ Platinum นะครับสามตัวนี้หรือ สาม ค่ายนี้นะครับก็จริงๆยังมีบัตรใบอื่นๆของ สาม ค่ายนี้นะครับก็ลองเข้าไปส่องดูในเว็บของเขาได้นะครับก็ลองดูว่าบัตรใบไหนที่เราชอบหรือว่าเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเรานะครับก็สามารถที่จะเลือกใช้ได้นะครับเพื่อนๆที่ยังยิงแอดอยู่นะครับก็ขอช่วยกันภาวนานะครับให้สามบัตรนี้นะครับอย่าเพิ่งยกเลิกตัวแต้มจากการยิงแอดนะครับแล้วก็ช่วยกันภาวนานะครับให้บัตรอื่นๆนะครับกลับมาให้แต้มในการยิงแอดกันนะครับเราจะได้ยิงแอดอย่างมีความสุขนะครับได้ไปเที่ยวต่อหลังจากยิงแอดด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้นิดนึงนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีบัตรอื่นๆ หรือค่ายอื่นที่ผมลืม หรือว่าไม่ได้พูดถึงนะครับแล้วยิงแอดแต่ได้แต้มนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นิดนึงครับเพื่อผมจะไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะครับจะได้เออเผื่อเปิดมาใช้เพิ่มนะครับแล้วก็ถ้าใครนะครับยังไม่ได้กด subscribe channel Big Ariya นะครับก็ฝากกด subscribe channel Big Ariya ไว้นิดนึงนะครับจะได้ติดตามคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ